ยินดีต้อนรับคณะกรรมการประเมินนวัตกรรมการปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice หนึ่ง โรงเรียน หนึ่ง นวัตกรรมต้านทุจริต ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นางอาทิตยาพร พรหมพันใจ ตำแหน่งครู โรงเรียนบ้านดอนหว่านหัวหนอง สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษามหาสารคามเขตหนึ่ง ส่วนที่หนึ่ง ความสำคัญของนวัตกรรมการปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice ที่มาความสำคัญและสภาพของปัญหา สังคมไทยประสบวิกฤตทางคุณธรรม ทำให้ความสุขและศักยภาพสังคมลดลง ส่งผลกระทบต่อการศึกษาและคุณภาพชีวิต การปลูกฝังคุณธรรมควรเริ่มตั้งแต่วัยเด็ก โดยเฉพาะผ่านครู ซึ่งเป็นผู้มีบทบาทสำคัญไม่น้อยกว่าพ่อแม่ โรงเรียนบ้านดอนหว่านหัวหนอง จึงเข้าร่วมโครงการโรงเรียนสุจริต เพื่อจัดกิจกรรมพัฒนานักเรียนให้มีวินัย ความซื่อสัตย์พอเพียงและจิตอาสา กิจกรรมดังกล่าวสร้างระบบต่อเนื่อง ไม่ขึ้นกับครูคนใด เพื่อพัฒนาเยาวชนให้เป็นคนดี มีคุณธรรม และเป็นกำลังสำคัญของสังคมไทย แนวทางการพัฒนา รูปแบบกิจกรรมคนดีศรีดอนหว่าน หนึ่ง คนดีใฝ่เรียนรู้สู่โครงงาน สอง คนดีมีธรรมะ ประชาธิปไตยเบ่งบาน สาม คนดีของหายได้คืนหยิบยื่นแบ่งปัน สี่ คนดีอดออม พร้อมงานอาชีพ ห้า คนดีจิตอาสา พัฒนาทักษะชีวิต คุณลักษณะสุจริต ห้า ด้าน หนึ่ง ทักษะการคิด สอง การมีวินัย สาม ความซื่อสัตย์สุจริต สี่ การอยู่อย่างพอเพียง ห้า การมีจิตสาธารณะ ส่วนที่สอง จุดประสงค์และเป้าหมายของการดำเนินงาน จุดประสงค์ หนึ่ง เพื่อขับเคลื่อนการพัฒนาจิตสำนึกสุจริตของนักเรียนโรงเรียนบ้านดอนหว่านหัวหนอง โดยใช้กิจกรรมคนดีศรีดอนหว่าน สู่การปฏิบัติอย่างเป็นรูปธรรม สอง เพื่อพัฒนาครู บุคลากร นักเรียนให้มีทัศนคติ วิธีคิด และการประพฤติปฏิบัติตาม สาม เพื่อพัฒนานวัตกรรมรูปแบบกิจกรรม คนดีศรีดอนหว่าน โรงเรียนบ้านดอนหว่านหัวหนอง เป้าหมาย ผู้บริหารครูนักเรียน และบุคลากรของโรงเรียนมีคุณธรรม คุณลักษณะสุจริต เพิ่มพฤติกรรมที่พึงประสงค์ และลดพฤติกรรมที่ไม่พึงประสงค์ ส่วนที่สาม กระบวนการผลิตผลงานหรือขั้นตอนการดำเนินงาน นวัตกรรมการปฏิบัติที่เป็นเลิศ การพัฒนาจิตสำนึกสุจริตของนักเรียนโรงเรียนบ้านดอนหว่านหัวหนอง โดยใช้กิจกรรมคนดีศรีดอนหว่าน ขั้นตอนการดำเนินงาน การวางแผน หนึ่ง ทำความเข้าใจและสร้างความตระหนัก สอง กำหนดกิจกรรม สาม แต่งตั้งคณะกรรมการ สี่ จัดทำแผนหรือกรอบการดำเนินกิจกรรมเพื่อเป็นแนวทางในการพัฒนา การดำเนินงานตามแผน หนึ่ง วางแผนและออกแบบการเรียนรู้ สอง จัดกิจกรรม การสะท้อนผล หนึ่ง นำข้อมูลที่ได้มาวางแผนและกำหนดรูปแบบการดำเนินงานในครั้งต่อไป สอง ให้คำแนะนำปรับปรุงแนวทางในการดำเนินงานที่มีประสิทธิภาพและบรรลุตามวัตถุประสงค์ การตรวจสอบ หนึ่ง นิเทศ กำกับติดตามประเมิน สอง จัดให้มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ในระดับปฏิบัติงาน สาม วิเคราะห์ข้อมูลหาจุดเด่นและจุดด้อย ประสิทธิภาพของการดำเนินงาน หนึ่ง มีความสามารถในการจำแนกแยกแยะ ข้อดีข้อเสียประโยชน์หรือโทษ และสามารถยกตัวอย่างบุคคลที่เป็นแบบอย่างที่ดีในโรงเรียนชุมชนและสังคม สอง ปฏิบัติตามข้อตกลง ข้อบังคับ กฎกติกา ระเบียบของโรงเรียนและสังคม สาม มีความซื่อสัตย์สุจริต การประพฤติตรงตามความเป็นจริง ประสิทธิภาพของการดำเนินงาน สี่ การดำเนินชีวิตโดยยึดหลักความพอประมาณซื่อตรง ไม่ละโมบมาก รู้จักยับยั้งชั่งใจ ห้า มีจิตสำนึกเพื่อส่วนรวม มีความตระหนักรู้และคำนึงสังคมส่วนรวม มีความรับผิดชอบต่อตัวเองในการกระทำใดๆ การใช้ทรัพยากร ทรัพยากรด้านการเรียนรู้โดยจัดกิจกรรมที่เน้นการลงมือปฏิบัติจริง สถานการณ์และสภาพแวดล้อมของนักเรียน เป็นฐานในการวิเคราะห์และปรับตัว เปิดโอกาสให้นักเรียนใช้ทรัพยากรความคิดและการแสดงออก ผ่านกิจกรรมที่ส่งเสริมการมีวินัย ความซื่อสัตย์ ความพอเพียง และจิตอาสา ใช้ห้องเรียนโรงเรียนและพื้นที่สถานศึกษาเป็นทรัพยากรสำคัญในการสร้างและขยายกิจกรรมสู่การบริการสังคม ส่วนที่ สี่ ผลการดำเนินการ ผลสัมฤทธิ์และประโยชน์ที่ได้รับ ผลที่เกิดตามจุดประสงค์ หนึ่ง นักเรียนโรงเรียนบ้านดอนหว่านหัวหนองมีจิตสำนึกสุจริตแบบรูปธรรมชัดเจน เช่น การรักษาความสะอาด ความมีระเบียบวินัย ความรับผิดชอบ ความซื่อสัตย์ สอง ครู บุคลากร และนักเรียนโรงเรียนบ้านดอนหว่านหัวหนอง มีทัศนคติที่ดีด้านการประพฤติตน เช่น การตรงต่อเวลา การแต่งกาย ความมีระเบียบวินัย สาม โรงเรียนบ้านดอนหว่านหัวหนอง มีนวัตกรรมรูปแบบกิจกรรมคนดีศรีดอนหว่าน เพื่อใช้ในการพัฒนาคุณธรรม จริยธรรม ของคณะครูบุคลากร และนักเรียนอย่างยั่งยืน ผลสัมฤทธิ์ของงาน หนึ่ง นักเรียนมีทักษะกระบวนการคิด สามารถแยกแยะข้อดีข้อเสีย และยกตัวอย่างแบบอย่างที่ดีได้ สอง มีวินัยปฏิบัติตามข้อตกลง กฎ ระเบียบของโรงเรียนและสังคมอย่างต่อเนื่อง สาม มีความซื่อสัตย์สุจริต ทั้งต่อตนเอง ครอบครัว และสังคม สี่ ใช้ชีวิตอย่างพอเพียง รู้จักความพอดี ประหยัด อดทน และยับยั้งชั่งใจ ห้า มีจิตสาธารณะ ร่วมดูแลสังคม เสียสละเพื่อส่วนรวม และช่วยเหลือผู้อื่นด้วยความเต็มใจ ประโยชน์ที่เกิดจากนวัตกรรมการปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice นักเรียนมีคุณลักษณะ ดังนี้ หนึ่ง ทักษะกระบวนการคิด สอง มีวินัย สาม ซื่อสัตย์สุจริต สี่ อยู่อย่างพอเพียง ห้า มีจิตสาธารณะ ส่วนที่ ห้า ปัจจัยความสำเร็จ สิ่งที่ทำให้งานประสบความสำเร็จ หนึ่ง การจัดวางระบบการบริหารจัดการในการดำเนินงานที่มีรูปแบบชัดเจน การทำงานที่มีการวางแผนการกำหนดเป้าหมายที่ชัดเจน การบริหารจัดการบุคลากร การจัดการนำสู่การปฏิบัติ เป็นกระบวนการทำงานที่ขับเคลื่อนอย่างเป็นระบบ สอง การสื่อสารสร้างความเข้าใจอันดีต่อความชัดเจนในเนื้อหาสาระของกิจกรรม เพื่อเสริมสร้าง ให้เกิดความร่วมมือจากบุคลากรที่เกี่ยวข้อง ทั้งในฝ่ายบริหารครู นักเรียน ผู้ปกครอง และชุมชน ในรูปแบบการประชุมการรับฟังข้อเสนอ เป็นต้น สาม การกำหนดภาระหน้าที่ของแต่ละฝ่ายงานให้เกิดความชัดเจน เพื่อให้เกิดแรงหนุนและพลังการทำงานอย่างสร้างสรรค์ต่อกัน มีความสุขและเห็นคุณค่าของสิ่งที่ทำ สี่ ฝ่ายบริหารมีภาวะผู้นำ มีทัศนคติที่ดี และมีความเข้าใจในเรื่องของการดำเนินงานโรงเรียนสุจริตเป็นแบบอย่างที่ดีในการดำเนินชีวิตทั้งในด้านส่วนตนและงาน ห้า การมีทัศนคติหรือมุมมองเชิงบวกต่อเป้าหมาย ร่วมกันกำหนดพฤติกรรมบ่งชี้เชิงบวกและลงมือปฏิบัติ หก ความร่วมมือร่วมใจที่เกิดจากการร่วมมือกันทำกิจกรรมอย่างต่อเนื่อง ด้วยความสุขและเห็นคุณค่าของสิ่งที่ทำ ส่วนที่ หก บทเรียนที่ได้รับ Lesson learned ข้อสรุปที่ได้รับจากการนำนวัตกรรมการปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice จากการดำเนินงานการพัฒนาจิตสำนึกสุจริตนักเรียน โดยใช้กิจกรรมคนดีศรีดอนหว่าน ด้วยหลักการเข้าใจเข้าถึงและพัฒนา โดยอาศัยกระบวนการให้ทุกคนมีส่วนร่วมคิด ร่วมทำ ร่วมพัฒนา โดยใช้การจัดกิจกรรมโครงการวิถีชีวิตประจำวันที่ส่งเสริมคุณลักษณะ จนเกิดเป็นวัฒนธรรมของโรงเรียน ซึ่งอาศัยกระบวนการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ด้วยกระบวนการ พี แอล ซี ระหว่างผู้ปฏิบัติงานในการพัฒนาและแก้ไขปัญหาอุปสรรคเฉพาะหน้าที่เกิดขึ้น เพื่อให้การดำเนินงานเป็นไปด้วยความเรียบร้อย ส่วนที่ เจ็ด การเผยแพร่ผลงาน การเผยแพร่ผลงานผ่านช่องทางเว็บไซต์โรงเรียน เพจ เฟซบุ๊ก โรงเรียนบ้านดอนหว่านหัวหนอง และทาง YouTube รางวัลที่ได้รับ โรงเรียนบ้านดอนหว่านหัวหนองได้เป็นโรงเรียนแกนนำในโครงการสร้างเครือข่าย ห่วงโซ่สมุนไพรแบบยั่งยืน ระหว่างสถานศึกษากับชุมชน สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษามหาสารคามเขตหนึ่ง รางวัลที่ได้รับ โรงเรียนบ้านดอนหว่านหัวหนองได้รับรางวัล The Best of One School One Soft Power ระดับดีเด่น ประเภทสถานศึกษาขนาดกลาง ขอบพระคุณคณะกรรมการการประเมินทุกท่านค่ะ